พี่เจนไปบอกให้หน่อยดิบอกว่าคนอื่นเขาอยากกิน เออแคมมันกินเลยพี่เจนก็บอกไปดิ ไม่อิ่มไหมคะ <laughs> ออกอีก มาลูกค้ามาแล้วกางเกงคอตตอนลินินเอวยืด เอวยืดดูดิ สวยมากดูสีเปิดกางเกงเปิดเปิดเออดูดิเฮ้ย มีทุกสีลูกค้า ทั้งสีสันทั้งสีสุภาพ งานสะอาดนะป้ายนี้ป้ายกระทิงชมพูนะคะขายมานานแล้วอู้ดูดิลูกค้าดูงาน เป็นเอวยางยืดนะคะเป็นผ้าคอตตอนผ้าลินินประมาณนี้ลูกค้าดูดิยางดีสีสวย เอวนะคะจะแบบมีทุกไซส์เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยลูกค้าเห็นปะมันคือ เอช แอนด์ เอ็ม นะเนี่ยเนี่ย มีตั้งแต่ไซส์เล็กไปจนถึงไซส์ใหญ่ๆ เออมันมีผ้าคอตตอนมีผ้าลินินอุ้ยรับไวมากลูกค้าตกใจ <laughs> บางตัวก็แบบมีเชือกแบบนี้อะ ลูกค้ารับและไวจริง งานดีลูกค้านี่นี่นี่อันนี้ก็ เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้วนี่เห็นไหม โอ้ยลูกค้าเอาไปคัดไปแยกทำราคาได้เลยของเพิ่งลงนะคะลูกค้าตอนนี้มีสต็อกอยู่ประมาณสามสิบลูก ใครจะสั่งสั่งได้เลย เป็นขายาวนะคะเป็นขายาว มีทุกสีนะลูกหนึ่งนะคะออกทุกสีนะเป็นแบบ อุ้ยดูดีน่ารักลูกค้า แต่มันเป็นงานอเมริกานะคะจะมีอาจจะมีไปจนถึงไซส์สามสิบแปด หรือสี่สิบนะมันเป็นเอวยางยืดแต่เล็กก็ก็มีปะปนมานะคะ คะคะกันมานะเอวยางเนาะ ลูกค้ารุ่นนี้ต้องบอกเลยผ้าเขาสะอาดนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยเนี่ยอย่างตัวเนี้ยดูดิ เอช แอนด์ เอ็ม แล้วดูเอวดิ เนี่ยเล็กจิ๋วเลยเห็นปะ นี่ก็เล็กมีเล็กมีใหญ่นะคะคะกันนะ เนี่ยแต่ดูงานก่อนงานสะอาดนะคะโอ้ดิกกี้อะไรตัวนี้ มีดิกกี้ด้วยค่ะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยผ้าเขาสะอาดนะคะดูเลยดูได้เลยเนี่ย ลูกค้าเอาไปรีดรีดแล้วขายได้เลย ต้นทุนประมาณยี่สิบบาทลูกค้าขายห้าสิบบาทก็ได้นี่อะไรอ่ะ อ๋อนึกว่าดิกกี้
ข้าวป้ากินก็ได้มั้ง
เขาบอกว่าอยากกินข้าวกัน โอ้ยดิกกี้อีกแล้
เฮ้ยดิกกี้มาเยอะจังเลยวะ
ว
อันนั้นก็ดิกกี้ไม่เหรอน่ะ
นี่ ฝุ่น กี่ตัวล่ะคะสี่สิบห้ากิโลประมาณหนึ่งร้อย ห้าสิบได้ลูกค้าร้อยสี่ร้อยห้าประมาณนี้นะคะ ต้นทุนตกประมาณยี่สิบบาท แต่ถ้าลูกค้าซื้อหลายๆกระสอบลดเพิ่มได้นะดูดิน่ารัก โอ้ยเดี๋ยวดูดิลูกค้ามันจะมีทั้งตัวที่สวยๆตัวที่สามารถดูแล้วเฮ้ยแบบ ตัวนี้ฉันขายแพงได้อะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าไปคัดเอานะ สวยมากสวยน้อยนะคะคัดเอา โอ้ยน่ารักค่ะ สีดำก็มีนะคะไม่ใช่มีแต่สีสันนะ เนี่ย แฟชั่นใส่ได้ตลอดทั้งปีนะคะกางเกงรุ่นนี้ขายได้ทั้งปีเลย เดี๋ยวอะไรดึงขึ้นไปอีกหน่อยเออ เออ มันหลุดเฟรมพี่แล้ว บางคนไปคัดแยกลินินขายแพงหน่อยนะคะคอตตอนก็ขายถูกกว่าลินินหน่อยนึงนะคะ ลูกค้าบางคนบอกว่าลินินน่ะปล่อยได้ตัวละร้อยอะไรเงี้ยบางบางคนนะบางคนเขาก็ทำได้นะคะ ไปคัดเอาไปแยกเอาแต่ว่า ต่อให้จะขายราคาเดียวกันทั้งกระสอบตัวละห้าสิบบาทเงี้ยลูกค้าก็ไม่ขาดทุนอยู่แล้วนะคะ ต้นทุนตัวละยี่สิบบาท กางเกงรุ่นนี้ขายได้ทั้งปีนะแล้วก็ใส่ได้ตลอดด้วยลูกค้าคือ ใส่แบบ ลำลองได้ใส่เที่ยวได้ใส่อยู่บ้านได้หมดเลย ใช่ใช่ค่ะรีวิวส่งฟรีค่ะกระสอบใหม่ไม่รวมส่งเด้อ ของเพิ่งลงวันนี้เลยนะคะ ประมาณสามสิบก้อนเลย ใครเอาทักได้เลย ใครอยากลองลองได้ลูกค้า ลองขายได้ เนี่ย งานสะอาดดูดิ เลอะน้อยมากนะคะถ้าสมมติว่าลูกค้าแบบ ซีเรียสกลัวเลอะเยอะไม่ต้องเลยป้ายนี้นะคะ นาง top form มากนะคะงานนางแบบ สวยตลอด ทักไปแล้วได้เลยค่ะใครจะเอาก็ทักได้เลยลูกค้าดูดิ สวย ขายได้ตั้งแต่น้องๆวัยรุ่นยันแบบวัยผู้ใหญ่นะ กระสอบหนึ่งเขาคละมาให้นะคะ มีทั้งสีหวานสีนูด สีจี๊ดจ๊าดสีสุภาพนะคะลูกหนึ่งก็คะมาให้นะคะ ลูกค้าเอาไปคัดไปแยกกันเอาเลย แต่งานดีลูกค้าบอกเลย งานไม่เก่าผ้าไม่เปื่อย <laughs> ผ้าสภาพยังดีอยู่นะคะ รีดอย่างเดียวพอ ไม่ต้องซัก นะคะ งานนี้ เป็นเอวสม็อกนะ เป็นเอว เอวยางยืดนะคะ ใส่ง่ายใส่สบายนะคะ ใครไม่รู้จะขายอะไรตัวนี้ก็น่าลองนะลูกค้า บางทีน้องๆวัยรุ่นอย่างเงี้ย อยากลองขายอย่างเงี้ยเนาะ ขายได้เหมือนกันนะคะ ขายไลฟ์สด ก็ได้นะ ขายแบบตามตะลงตลาดได้หมดนะคะ งานนี้ เนี่ยบางตัวเป็นสีแบบพาสเทลนะคะ สีเอ่อนูดมั่งอะไรมั่งบางคนเอาไปแยก เอาไปคัดนะคะ สีพาสเทลก็ขายราคาดีหน่อย เป็นเซ็ตเป็นเซ็ตก็มีแล้วแต่ลูกค้าลองทำดู นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้คัดไม่ได้แยกให้แค่สีใดสีหนึ่ง อย่างบางคนแบบอยากได้แค่สี เอ่อสีนูดล้วนอย่างเงี้ย บางคนบอกว่าอยากได้สีเอ่อพาสเทลล้วน บางคนอยากได้สีนั้นสีนี้แบบคือเราเราขายงานกระสอบไม่ผ่านการคัด เราขายยกนะคะ เราจะไม่ได้แยกหรือจะไม่ได้มาเลือกสีใดสีหนึ่งให้ลูกค้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้ายกไปกระสอบหนึ่งแล้วไปคัดไปแยกได้เลย สีดำคนก็ชอบใส่สีสุภาพใส่ได้กับเสื้อทุกสี ใส่ได้ตลอดผู้ยงผู้ใหญ่ใส่ได้นะคะ ราคาลูกละ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะพี่ สี่สิบห้ากิโลประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวบวกลบนะคะ อืม สีเขียว เนี่ย สีฟ้าพาสทงพาสเทลไปแยกเอาเลย ได้ทุกโทนสีนะคะ โอ้ยมีน้องสกอตแถมมาด้วย ใครอยากได้เป็นลายสกอตแบบนี้ล้วนๆก็มีนะ เอ้ยไม่ใช่สกอตล้วน <laughs> สกอตกับการ์ตูนเป็นลายอะค่ะ แต่ตัวนี้มันจะค่อนข้างที่จะเน้นเอ่อ สีเรียบนะคะ โทนเรียบ เป็นขายาวนะคะ นี่ โอ้ย งานดีค่ะ งานดี ใครจะลองลองได้เลย ป้ายนี้แบบลูกค้าติดเยอะนะคะ แล้วมาทีมาเยอะด้วยลูกค้า <laughs> สามสิบลูก สามสิบลูก ค่าส่งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าถ้าอำเภอเมืองอ่ะลูกค้าสองร้อยห้าสิบแต่ถ้า ห่างไกลก็อาจจะมีสามร้อยหรือสามร้อยห้าสิบ ถ้าพื้นที่ห่างไกลนะคะ ขายดีนะ ลูกค้าภาคใต้ชอบมากเลย ลูกค้าภาคใต้นะเขาสั่งเดือนเนี้ย เดือนนี้นะเฉพาะเดือนนี้นะต้นเดือนมานะต้นเดือนมาจนถึงวันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบเอ็ด ยี่สิบก้อนแล้ว <laughs> ลูกค้าภาคใต้สั่งยี่สิบก้อนแล้ว สิบวันยี่สิบก้อน พี่ ขายดีค่ะ ถ้าลูกค้าซื้อสิบก้อนขึ้นไปมีราคาลดได้อยู่นะพิเศษพิเศษ พิเศษใส่ไข่ให้เลย นี่ตัวนี้เป็นดิกกี้ได้มาก็เป็นกำไรอ่ะ อ่ะนี่นะลูกค้าใครอยากได้ป้ายนี้นะคะแคปหน้าจอนะคะ inbox กันได้เลยนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทลงใหม่ๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ